ซื้อรถกับบุ๋มลูกค้าได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ อาทิเช่นนะครับ ออกรถกับบุ๋มนะครับ ทุกแคมเปญทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือจะเป็นเอเวอเรสต์ฟรีทองคำ1บาทนะครับ ย้ำว่าทุกแคมเปญและทุกรุ่นนะครับ และยังไม่พอนะครับ โครงการฟอร์ดนะครับ ออกรถ1คันปันฝัน1คนนะครับ คุณได้ต่อบุญให้กับน้องๆด้วยนะครับ ฟรีทุนการศึกษาให้กับน้องๆ1คนนะครับ ต่อการออกรถ1คันนะครับ และยังไม่พอนะครับ ได้ลุ้นทริปเที่ยวนะครับฮ่องกงอีก1ที่นะครับ2ที่นั่งนะครับ บอกเลยว่าแคมเปญจุกๆแน่นอนกับบุ๋มนะครับ และเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าคันนี้รุ่นอะไรนะครับ และนี่เลยนะครับ อยู่ตรงหน้าเรารถหล่อๆแบบนี้ เป็นตัว Everest 10 นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ บอกเลยว่าเป็นรุ่นเทนแต่เพิ่มความสปอร์ตและหล่อลงตัวมากๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ด้านบนของเขานะครับ มาพร้อมตัวคลิกคำว่า Ranger สีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และกระจังหน้านะครับ โดดเด่นมากๆนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มตัว ม้ามาด้วยนะครับ ตัวม้าลูกตรงนี้ลูกค้าสามารถ request และเลือกสีได้นะครับ และไฟหน้าของเขานะครับ ตรงนี้นะครับ ยังมีไฟ LED ที่กระจังหน้าสีขาวด้วยนะครับ และลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นสีขาวหรือจะเป็นสีเหลืองนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับ จากด้านหน้า ต่อมานะครับ ด้านล่างของเรานะครับ เป็นกันชนทรงวิกเตอร์นะครับ เป็นสีดำเงาตัดด้วยสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ละมุนมากๆนะครับสำหรับชุดแต่งวิกเตอร์กับรถสีขาว และตัดด้วยดำเงานะครับ สวยมากๆ และที่สำคัญนะครับ ตาไฟตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีฟ้านะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าก็สวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ ไฟหน้าของเรานะครับ เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับ และไฟวิ่งกลางวันเป็นทรง C-clamp สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว signature ของเราเลยนะครับ และมาพร้อมชุดครอบสีดำเงาด้วยนะครับ ให้เข้ากับตัวชุดแต่งนะครับ ต่อมานะครับ ด้านข้างของเรานะครับ เป็นคิ้วล้อนะครับ ฟันเฟืองขนาด 4 นิ้วนะครับ สวยๆ ลงตัวแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญล้อแม็กของเรานะครับ เราเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับ ล้อเดิมของเขาจะเป็นขอบ 18 นะครับ คันนี้เราให้ขอบ 20 เป็นสีดำเงาสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นล้อรุ่นสปอร์ตนะครับ แต่งให้ดูเป็นสปอร์ตลงตัวมากๆนะครับสำหรับคันนี้ และเพิ่มเติมนะครับ ด้านบนของเราเราทำการ wrap สีหลังคามาด้วยนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ตรงนี้ลูกค้าสามารถ request ได้นะครับ ว่าจะเป็นสีดำเงาหรือจะเป็นดำด้านนะครับ หล่อเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้คอนเซปต์ของเขารอบคันสีขาวตัดดำเงานะครับ มาพร้อมชุดครอบนะครับ สวยๆเลยนะครับครอบฝาถังน้ำมันเราก็ให้ด้วยนะครับ และคันนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับฝาถังน้ำมันของเรานะครับ จุ 80 ลิตรนะครับ มาพร้อมตัวนี้เลยครับ AdBlue นะครับ เข้าสู่Euro 5 นะครับ มาตรฐานสากลนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาต่อตัวเติมน้ำยาบำบัดนะครับไอเสียนะครับ มีในรุ่นใหม่เท่านั้นนะครับ ปี 2025 ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ และต่อมาด้านท้ายนะครับ เราเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวท้ายนี่เราเปลี่ยนด้วยนะครับ เราใส่ตัวครอบคาดไฟท้ายให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะมีตัวอักษรคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ ถ้าเราขับปกติตรงนี้จะไม่มีไฟขึ้นนะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเราแตะเบรกนะครับ ตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดง แต่ถ้าเราแตะเบรกเราเข้าเกียร์ถอยจะเป็นสีแดง แต่ถ้าเราเข้าเกียร์ถอย แต่เราไม่ได้แตะเบรกตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ อาจจะแยงตาเพื่อนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราขับปกติก็คือจะไม่แยงตานะครับ เพราะว่าจะไม่ติดไฟขึ้นมานะครับ และด้านล่างนะครับ มาพร้อมกันชนวิกเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีขาวนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในเพิ่มเติมกันนิดนึงดีกว่า ต่อมานะครับภายในของเขานะครับ ให้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีดำนะครับ และพวงมาลัยของเขานะครับ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า 100%นะครับ มาพร้อมปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ และตรงนี้เป็นแผงควบคุมไฟหน้าของเรานะครับ เป็นไฟหน้าออโต้นะครับ และมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ คันนี้หน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ บอกเลยว่าหน้าจอใหญ่มากๆนะครับ ประมาณ3ฝ่ามือเราได้เลย และมาพร้อมแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะครับ มีทั้งช่องเสียบ USB ทัชแล้วก็ Type C นะครับ แล้วหัวเกียร์ตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มาพร้อมตัวบวกลบเล่นรอบได้ในโหมด manual นะครับ และต่อมานะครับ นี่เลยเบรกมือไฟฟ้าให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ มาพร้อมนี่ครับหมวดการขับขี่มีถึง 4 หมวดเลยนะครับ แค่ตัวเริ่มต้นขับ 2 เราก็มีหมวดการขับขี่ให้แล้วนะครับ มีหมวดอะไรบ้างนะครับ มีหมวดปกติ หมวดประหยัดนะครับ ลากพ่วงและถนนลื่นนะครับ บอกเลยว่าควบคุมทุกพื้นผิวถนนที่เราใช้งานปกตินะครับ มาพร้อมตัว auto start stop และป้องกันการลื่นไถลนะครับ และฝั่งด้านนี้นะครับ เรามีช่องเก็บของเพิ่มเติมด้านบนด้วยนะครับ และมีที่วางแก้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมแคมเปญกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้มีแคมเปญอะไรให้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะครับผม Ford Pass คืออะไรตัวแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ เราสามารถสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ดับเครื่องได้นะครับ หาพิกัดรถได้นะครับ บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเราก็ได้ แล้วก็นัดหมายศูนย์บริการเราก็ได้ หรือจะสั่งปลดล็อกรถและล็อกรถได้ผ่านแอปพลิเคชันที่โทรศัพท์ได้นะครับ บอกเลยว่ามาคุ้มมากๆนะครับสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆของเจ้าตัว Ford Everest นะครับ และคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้รุ่นเทนนะครับ แต่แต่งออกแนวสปอร์ตสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ รับรถจบๆไปเลยนะครับ ชุดแต่งออกแบบได้เลือกลายได้นะครับ 89,000 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากได้ราคารถพิเศษนะครับ เราก็จัดให้ได้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 1,397,000 บาทนะครับ แต่บุ๋มจัดโปรให้นะครับ เหลือเพียงนะครับ 1,249,000 บาทนะครับ และไม่พอนะครับ มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ และถ้าใครอยากได้ของแต่งเรามาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ และมีโปรผ่อนสบาย 13,000เราก็มีให้เหมือนกันนะครับ มาพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ ผ่อนเพียง 13,000เท่านั้น ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่มีงบดาวน์เยอะๆนะครับ เราก็ผ่อนสบายได้นะครับผม และอย่าพลาดแคมเปญต้นคลิปนะครับ ก็คือออกรถกับบุ๋มเนี่ยได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ ทุกรุ่นนะครับฟรีทองคำ1บาทนะครับ ขอย้ำว่าฟรีทองคำ1บาทนะครับ อยากได้แบบไหนมาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ออกรถใหม่1คันนะครับ ปันฝันน้องๆอีก1คนนะครับ ต่อทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ได้ร่วมทำบุญกับ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เรามีเจ้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะครับ เราจะวิเคราะห์เคสก่อนที่จะส่งเซ็นนะครับ ขอย้ำนะครับว่าไม่มีช้ำแน่นอนนะครับ ค่อนข้างมั่นใจแน่นอน ถ้าออกรถกับบุ๋มเนี่ยยังไง 90% ได้รับรถแน่นอน ถ้าลูกค้าคุยความจริงแล้วก็ คุยละเอียดกันที่แบบชัดเจนนะครับ เราสามารถช่วยคุณได้แน่นอนนะครับ จัดไฟแนนซ์ถึงที่และส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับ ขอย้ำว่าไม่มีค่าดำเนินการใด ๆนะครับ เพียงแค่ออกรถกับเราก็อุ่นใจได้นะครับผมและได้ต่อบุญกับน้องๆด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจ test drive นะครับ ติดต่อบุ๋มที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะครับ 0928835986 นะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมานะครับ เราเอารถ test drive ไปให้ test ถึงที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปดีๆ คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ